งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
บางทีการระแวงตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ไม่เคยสงสัยตัวเองเลยสิ อันตรายกว่า โทรไม่ได้ตลอดเลยนะ สวัสดีครับ ครับ ผู้ต้องสงสัยเหรอครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไหนครับ ได้ครับผมจะรีบไป
มีคดีใหม่อีกแล้วเหรอครับ
ครับ ต้องขอโทษด้วยครับ ผมต้องขอตัวก่อน
ผมไปด้วยก็ได้นะครับเผื่อช่วยอะไรคุณได้
ครับ คุณเป็นตำรวจที่ดูแลคดีของชลัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาการของเขาเป็นไงบ้างครับ
หมอกำลังผ่าตัดปิดแผลในช่องท้องอยู่ครับ คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
เขาสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าเหรอครับ
ครับ
ผมเป็นแพทย์นิติเวชครับ
เรื่องนี้ผมต้องรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับ
ผมขอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตอนนี้ได้ไหมครับ
นี่คุณต้องการอะไร คุณเป็นตำรวจหรือไง
ระหว่างรอเด็กคนนั้นผ่าตัดเสร็จผมจะไปตรวจสอบสภาพศพคุณตาให้ก่อน ถ้ามีอะไรผิดปกติผมจะรีบแจ้งนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ผมขอตัวก่อนครับ
ครับ
ครับ
ผมธันวานะครับ คุณจำผมได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
ผมมีเรื่องอยากรบกวนคุณหน่อย คุณพอมีเวลาไหมครับ
ได้สิครับ
ผมอยากให้คุณมาเป็นทนายให้ผมครับ
ยินดีนะครับที่ได้ร่วมงานกัน
ขอบคุณมากครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย